จนถึงตอนนี้เอริก เทนฮากคุมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปแล้ว 36 เกมนะครับ ผลงานที่ออกมาคือชนะ 26 เกม win rate 72% ทำได้ 64 ประตู 17 คลีนชีตและสถานการณ์จนถึงตอนนี้ที่ล่วงเข้ากลางเดือนกุมภาพันธ์หรือณวันแห่งความรัก ในวันนี้ปีศาจแดงยังคงอยู่ในเส้นทางของทั้ง 4 รายการ ที่มีให้ลงแข่งขันมาตั้งแต่จุดสตาร์ท รอเข้าชิงชนะเลิศลีกคัพกับนิวคาสเซิลในช่วงปลายเดือนนี้ ส่วน FA คัพยังอยู่บนเส้นทางรอบ 16 ทีมสุดท้าย ในยูโรปาลีกอยู่รอบเพย์ออฟซึ่งจะเจอกับบาร์เซโลนาในช่วงกลางสัปดาห์นี้เป็นนัดแรกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 23 เกม รั้งอยู่อันดับ 3 ของตาราง และอย่างที่บอกครับว่าเป็นสโมสรเดียวจากอังกฤษที่ยังอยู่ในเส้นทางการแข่งขันครบทั้ง 4 รายการ ซึ่งสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงนั้นยิ่งคิดยิ่งไม่น่าเชื่อครับ ช่วงเวลาเดียวกันนี้เมื่อปีก่อนเรดอาร์มี่ยังอยู่ในอารมณ์ซึมเศร้าเหงาแห้งเบื่อหน่ายฟุตบอลแบบสิ้นเชิง แต่พอเอริก เทนฮากเข้ามา เขาสามารถค่อยๆ หลอมความศรัทธาคืนกลับมาสู่หัวใจแฟนบอลและทำให้แฟนบอลกลับมามีความสุขได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง ว่ากันว่าช่วงเวลาที่เป็นไปด้วยสีชมพูของชีวิต เรื่องดีๆมักจะตามมาเป็นอัลบั้มนะครับ อย่างการเปิดเผยจากไมค์คีแกนนักข่าวจากเดลี่เมลระบุว่า ก่อนหน้าที่จะบุกไปชนะสงครามกุหลาบที่เอลแลนด์โรดนั้น ย้อนไปตอนวันพฤหัสบดี หรือหลังเกมเสมอกันที่โรงละครแห่งความฝัน มีงานเลี้ยงฉลองครบรอบ 5 ปี การก่อตั้งมูลนิธิไมเคิลคาริกและได้มีการเปิดประมูลของสำคัญ เพื่อนำเงินไปเข้ามูลนิธิหนึ่งในไฮไลท์ของงานคือ การประมูลแพ็กเกจเยี่ยมชมโรงเรียนระดับประถม โดยมีไมเคิลคาริกกับถ้วยพรีเมียร์ลีกและคนที่ชนะการประมูลแพ็กเกจนี้ถูกเปิดเผยว่าเป็นมาคัส แรชฟอร์ดที่จ่ายไปมากกว่า 10,000 ปอนด์สำหรับแรชฟอร์ดในวงการล้วนทราบดีว่าเจ้าตัวนั้นเป็นดาวเตะสายสังคม เพราะมีการช่วยงานด้านการกุศล และสังคมแทบจะในทุกรูปแบบ ซึ่งจากฤดูกาลก่อนที่เหมือนเจ้าตัวจะโฟกัสผิดจุด บวกกับอาการฟอร์มตก เลยทำให้มักโดนเอาเรื่องการไม่แบ่งเวลาให้ถูกต้อง ระหว่างงานสังคมกับอาชีพการงานหลักมาเป็นที่วิจารณ์อยู่เสมอ แต่หากสังเกตดีๆซีซั่นนี้นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมา นี่แทบจะเป็นครั้งแรกๆเลยที่มาคัส แรชฟอร์ดมีข่าวในงานสังคม งานช่วยการกุศลอีกครั้ง แต่ถึงตอนนี้คงไม่มีใครกล้าว่าเขาอีกแล้ว เพราะมาคัส แรชฟอร์ดกำลัง run ผลงานภาคสนามที่ยอดเยี่ยมนำมา และแบ่งเวลาที่เหมาะสมไปทำงานภาคสังคมควบคู่กันไปด้วยแบบนี้ เชื่อว่าเสียงสรรเสริญน่าจะยิ่งมีมากกว่าเดิมแน่นอน ขณะเดียวกันในส่วนของความคืบหน้าเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรปีศาจแดง อ้างอิงรายงานจากซามูเอล ลักเฮิร์ตที่ทำบทความลงในแมนเชสเตอร์นิวระบุว่าโจเอลและอัลฟามเกลเซอร์มีแผนงานจะซื้อหุ้นในส่วนที่อยู่ในมือของพี่น้องอีก 4 คนของพวกเขา โดยนัยยะก็คือโจเอลและอัลฟามพยายามจะรวบรวมจำนวนหุ้นในฝั่งของตนเอง ให้เข้ามาผนึกเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน จากการที่มันมีกลุ่มนักลงทุนหลายรายในเวลานี้ สนใจเตรียมยื่นข้อเสนอเข้าซื้อสโมสรถามว่าประเด็นนี้กำลังสะท้อนถึงเรื่องอะไรคำตอบคือถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ มันเคยมีกระแสข่าวหลุดออกมาที่บอกว่า อาจจะกำลังมีการเปลี่ยนใจในเรื่องการขายสโมสร เพราะทางครอบครัวเกลเซอร์เล็งเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำงานของเอริก เทนฮากนั้นกำลังส่อแววว่าจะมีอนาคตที่สดใส และมีโอกาสสูงมากที่จะพังงาดกลับมาเป็นทีมชั้นนำแถวหน้าที่ประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับหมายความว่ามูลค่าสโมสรจะสามารถทะยานตัวให้พุ่งกระฉูดได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในเวลานี้ ซึ่งในข่าวเวลานั้นคำว่าครอบครัวเกลเซอร์ที่เรียกรวมๆก็หมายถึงโจเอลและอัลฟาร์มที่มีศักดิ์มากสุดเพราะถือหุ้นส่วนใหญ่ของสโมสรเอาไว้ แต่อีก 4 พี่น้องที่ประกอบด้วยเอ็ดเวิร์ด เควิน ดาร์ซี่และไบรอันซึ่งมีหุ้นส่วนน้อยนั้นต้องการขายสินทรัพย์ตัวนี้เต็มทีแล้วเลยทำให้โจเอลกับอัฟฟาร์มต้องการช้อนเอาหุ้นในส่วนของพี่น้องอีก 4 คนเข้ามา เพื่อเป็นการกระชับวงหุ้นให้กระจุกที่ตนเองมากกว่าเดิม เพราะมันจะส่งผลให้โจเอลกับอัฟฟาร์มมีเสถียรภาพในอำนาจการตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มากกว่าเดิม และมันจะไม่ส่งผลดีต่อแฟนบอลสายที่อยากเห็นสโมสรถูกปลดปล่อยจากยุคสมัยของครอบครัวเกลเซอร์ เนื่องจากโจเอลกับอัฟฟาร์มดูมีทีท่าชัดเจนว่าต้องการกัดกินสู่ผลประโยชน์ของสโมสรต่อไป และอาจส่งผลให้ไม่มีการขายสโมสรเกิดขึ้นตามที่บิวอารมณ์กันมา แต่มันก็ยังเป็นแค่ในส่วนของการคาดการณ์นะครับ เพราะหน้าข่าวส่วนใหญ่กระแสก็ยังโน้มเอียงไปในทางที่กลุ่มนักลงทุนหลากหลายกำลังแต่งข้อเสนอรอยื่นวางบนโต๊ะกันหลายเจ้า ไมค์คีแกนค่ายเดลี่เมย์ยังระบุถึงขั้นว่ามีจำนวนมากกว่าถึง 10 กลุ่ม ที่สนใจอยากซื้อสโมสร และมีการเซ็นลงนามในข้อตกลงรักษาความลับ เพื่อให้พวกเขาสามารถเข้าถึงห้องข้อมูลเชิงลึกของภายในด้วย และในจำนวนนั้นก็มีกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเช่นกัน นอกจากนั้นก็มีรายงานโผล่ชื่อของอีลอน มัสก์เจ้าของเทสลาที่ถูกระบุว่าสนใจจะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกัน หากว่าราคาไม่โดดไปมากเกินกว่า 4.5 พันล้านปอนด์ โดยต้องย้ำว่าข่าวนี้ของอีลอน มัสก์ไม่ใช่ข่าวเก่านะครับ เพราะอ้างอิงจากที่ไมค์คีแกนรายงานเอาไว้เมื่อวันที่ผ่านมา โดยสื่อนั้นปั้นรายงานว่าอีลอน มัสก์พยายามจะจับตามองสถานการณ์ความคืบหน้าในการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ตลอด และมีความสนใจจะเข้าร่วมวงมาเล่นด้วย ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานในส่วนความเคลื่อนไหวจากทางเซอร์จิมแรดคลิฟระบุว่าทางเซอร์จิมยังคงอยู่ในการพูดคุยขั้นตอนการเสนอราคา และคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้ เช่นเดียวกับสำนักข่าวบูมเบิร์กที่เป็นระดับชั้นนำของโลกยืนยันข่าวว่า นักลงทุนกาตาร์จะมีการยื่นข้อเสนอซื้อปีศาจแดงในไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดยในส่วนของกลุ่มนักลงทุนกาตาร์โรมาโนได้เพิ่มเติมด้วยว่าเป็นความสนใจจริงจัง มีแผนงานเป็นรูปธรรมชัดเจน และที่สำคัญมากกว่าอะไรคือโรมาโนระบุว่าไม่ใช่กลุ่มทุนเดียวกันกับที่เป็นเจ้าของสโมสรเปแอสเช ด้านไซมอนสโตนจาก BBC เลือกใช้คำว่าข้อเสนอจากกลุ่มทุนกาตาร์จะถูกยื่นเมื่อใกล้ถึงวันเส้นตายในการปิดรับข้อเสนอซื้อ เพราะเคสนี้มีความซับซ้อนตรงที่หากมีการยื่นข้อเสนอจริง มันย่อมเป็นไปได้ยากที่จะทำให้เชื่อว่า ไม่มีการรู้เห็นจากคนในระดับบริหารของเปแอสเช ขณะเดียวกันสโตนยังระบุว่าทางกาตาร์ได้รับข้อเสนอบางประการที่โน้มน้าวว่าปีศาจแดงอาจไม่ใช่แบรนด์การลงทุนที่ดี แต่สโตนอ้างอิงคนวงในที่บอกกับเขาว่ากระบวนการในภาพรวมยังถือว่าเป็นไปในทิศทางบวกอยู่ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม การที่กลุ่มทุนกาตาร์จะซื้อปีศาจแดงได้ในแบบเบ็ดเสร็จ ก็ต้องเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากกลุ่มเอกชนเจ้าอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับ QSI ซึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มทุน QIA ที่ตัวของท่านชิคอัลธานีเป็นผู้ก่อตั้งเอง ส่วนบนหน้าเว็บไซต์สโมสร มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของมาเซล ซาบิเซอร์ ดาวเตะตัวยืมที่กำลังได้ใจแฟนบอลปีศาจแดงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเนื้อหานั้นซาบิเซอร์พูดถึงบรรยากาศภายในทีมที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกพบ และตัวเขานั้นกำลังสนุกสนานกับชีวิตในชุดปีศาจแดงมากๆ พร้อมพูดถึงความคาดหวังที่เทนฮากบอกไว้ในการพูดคุยกัน นี่คือปากคำของมาเซล ซาบิเซอร์ครับ คุณจะสามารถสัมผัสได้เลยถึงสปิริตของทีม ตั้งแต่วินาทีแรกที่เหยียบย่างเข้ามาสู่ทีม การไปเยือนลีดคือเกมใหญ่และเราต้องการชนะ เราพร้อมสำหรับสิ่งนั้นเพราะทัศนคติที่ยอดเยี่ยม จิตวิญญาณทีมที่ยอดเยี่ยม และเป้าหมายที่ยอดเยี่ยม เราคือทีมที่ดีมากๆ และมันก็สนุกมากด้วย ผู้จัดการทีมพูดกับผมค่อนข้างเยอะมาก โดยเฉพาะสิ่งที่เขาคาดหวังจากผม ซึ่งผมก็จะพยายามเติมเต็มมัน ผมบอกได้ว่าผมรู้สึกดีกับเขา ผมชอบแนวทางแท็กติกของเขาและส่วนอื่นๆด้วย แล้วก็มีการเปิดเผยจากสื่อต่างประเทศบางสำนักนะครับว่าที่จริงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหวังจะโฉบตัดหน้าเอามาเซลซาบิเซอร์ไปสวมเสื้อสาลิกาดง แต่เป็นซาบิเซอร์เองที่ตัดสินใจปฏิเสธ เพราะมีความต้องการอยากเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ติดต่อมาเช่นกัน แบบนี้เรียกว่ายิ่งได้ใจแฟนบอลปีศาจแดงมากเข้าไปอีกแหละครับ ส่วนด้านคริสวีเลอร์นักข่าวค่ายเดลี่เมย์ยังได้ระบุด้วยว่า ตัวของซาบิเซอร์เริ่มจะมีความคาดหวังมากขึ้น ที่อยากจะทำผลงานเพื่อเปลี่ยนสัญญายืมตัวเป็นสัญญาย้ายทีมถาวรในอนาคต ซึ่งตัวของซาบิเซอร์ก็มีพูดถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้มันยังเป็นแค่การเช่ายืม ผมพูดได้แค่เพียงเท่านี้ และผมบอกได้ว่าผมชอบที่นี่มาก ผมชอบทีม ชอบสโมสร ชอบบรรยากาศของโรงละครแห่งความฝัน เราค่อยมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตช่วงหน้าร้อน นั่นคือสิ่งที่ผมพูดได้ และโดยที่โรมาโนเองก็ย้ำความคิดเห็นของตัวเขาเอง ที่วิเคราะห์แผนงานในช่วงซัมเมอร์ของปีศาจแดงเอาไว้ว่า มีความสำคัญที่ต้องทำหลักๆอยู่ 2 ประการในการเสริมทีม นั่นคือตำแหน่งมิดฟิลด์และกองหน้า ส่วนแผนงานในปัจจุบันที่เร่งทำอยู่ คือการบรรลุข้อตกลงสัญญาใหม่กับแรดฟอร์ดให้ได้ โดยมีการพูดคุยกับครอบครัวของแรดฟอร์ดและตัวของแรดฟอร์ดไปบ้างแล้ว นอกจากนี้โรมาโนยังระบุได้ว่ามีความสนใจจากหลายทีมชั้นนำในยุโรปที่อยากได้อเลฮันโดร การ์นาโชไปร่วมทีม และเฝ้าดูสถานการณ์เรื่องสัญญาของการ์นาโชมาตลอด เพียงแต่เคสนี้โรมาโนเลือกใช้คำว่าการ์นาโชเป็นฝ่ายที่ชัดเจนเองว่าไม่ต้องการจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่ไหน และตัวของการ์นาโชเองก็กำลังอยู่ในขั้นตอนที่คืบหน้ามากขึ้นในเรื่องของสัญญาใหม่กับทีม ที่เบื้องต้นคาดกันว่าน่าจะมีอายุ 5 ปี และจะมีการลงนามในเร็วๆนี้ ย้อนกลับไปที่เรื่องของมาเซลซาบิเซอร์ มีสิ่งที่หลายคนอาจไม่ทราบมาก่อนนะครับ นั่นคือเกมกับบาร์เซโลนากลางสัปดาห์นี้ เจ้าตัวจะไม่สามารถลงเล่นให้กับปีศาจแดงได้ เพราะมีการเก็บข้อมูลมาว่าซาบิเซอร์มีโทษแบนเกมยุโรปค้างติดมาจากบาเยิร์นมิวนิกอยู่ และแม้จะคนละรายการกัน แต่เป็นรายการระดับทวีปที่ผู้จัดเจ้าเดียวกัน ก็เลยทำให้โทษแบนมีผลส่งมาถึงด้วย ก็ถือว่าน่าเสียดายเพราะแฟนผีหลายคนวาดภาพซาบิเซอร์เข้าคู่กับคาเซมิโร่แล้วคงฟินกันอย่างหนัก แต่งานนี้คงต้องรอไปก่อนเพราะวาสนายังจูนติดไม่ถึงกัน ส่วนข่าวสารรอบวันที่ผ่านมามีรายงานจากเดลิติกระบุถึงการพบปะกันของตัวแทน3ฝ่ายระดับบิ๊กเบิ้มนั่นคือริชาร์ดอาโนของปีศาจแดงอามันดาเซฟลี่ของนิวคาสเซิลและท็อดโบลี่ของเชลซี โดยเคสนี้ถูกระบุว่าคนระดับบริหารของ3สโมสรใหญ่ได้ประชุมลับเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อหาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังโดนตั้ง ก่อนน่าจะมีการประชุมตัวแทนผู้ถือหุ้นของสโมสรสมาชิก 20 สโมสรพรีเมียร์ลีกถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ตอนมีข่าวว่าซิตี้ถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงินพรีเมียร์ลีกมีกระแสข่าวออกมาว่าตัวแทนสมาชิกสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกในระดับเสียงส่วนมากต้องการให้มีบทลงโทษแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นการพบปะกันของบิ๊กบิ๊กจากเชลซีปีศาจแดงและสาลิกาดงจึงถูกตีความว่าน่าจะเกิดขึ้นเพื่อหารือว่าจะมี reaction ร่วมกันต่อประเด็นนี้อย่างไร